อุปกรณ์ทำบั้งไฟจำนวนมากที่ค่ายทำบั้งไฟแสนในจังหวัดยโสธรสั่งเตรียมมาเตรียมที่จะทำบั้งไฟเพื่อจุดในงานประเพณีบุญบั้งไฟของจังหวัด ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเดือนพฤษภาคมนะคะแต่หลังจากที่จังหวัดออกประกาศให้งดจัดงานในทุกพื้นที่เพื่อควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลทำให้ไม่สามารถผลิตบั้งไฟได้ส่วนบั้งไฟที่ทำเสร็จแล้วก็ไม่สามารถนำไปจุดได้ นายพิมายโชคชนะเจ้าของค่ายบั้งไฟแสนในตำบลขุมเงินอำเภอเมืองยโสธรบอกว่าค่ายบั้งไฟที่มีอยู่กว่า 20 ค่ายในจังหวัดยโสธรได้รับผลกระทบอย่างหนักค่ะไม่มีรายได้ลูกจ้างอย่างน้อย 20 คนต้องตกงานก่อนหน้านี้จริงๆจังหวัดผ่อนผันให้จัดงานประเพณีบุญบั้งไฟได้ทำให้มีการสั่งจองบั้งไฟเข้ามาเป็นจำนวนมากแต่พอมาเจอการระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่ทางจังหวัดประกาศยกเลิกการจัดงานทั้งหมดนะคะทำให้ไม่มีเงินทุนหมุนเวียนเป็นผลกระทบที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่ 2 ติดต่อกันผู้ประกอบการบอกว่าต้องทำใจเพราะว่าทุกอาชีพต่างก็ได้รับผลกระทบเช่นเดียวกันค่ะ